ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมาดูโครงการฟอเร่ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสายห้าจากปริญสิริครับโครงการนี้จะเป็นโครงการที่คนส่วนใหญ่หยิบจับเป็นเจ้าของง่ายเพราะว่าราคาเริ่มต้นก็แค่ สองจุดสามเก้า ล้านเอง แต่ตัวโครงการนี้เขามีของแปลกที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูเขาเป็นบ้านซีรีส์ใหม่ของทางปริญสิริที่เขาทำมาใช้ในโครงการนี้เป็นโครงการแรก เป็นบ้านทาวน์โฮมหน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า เมตรครับซึ่งเขาทำมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้วยกันครับ โครงการนี้ถือเป็นโครงการใหญ่นะครับเพราะว่าเขาทำบ้านออกมา สี่ร้อยแปดสิบห้า หลังเลย สี่ร้อยแปดสิบห้า หลังเนี่ยจะมีทั้งทาวน์โฮมมีทั้งบ้านเดี่ยวนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮมซะมากกว่าเพราะบ้านเดี่ยวมีอยู่แค่ สามสิบเอ็ด หลังเองครับ โครงการเนี่ยจะมีที่ดินอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ไร่ซึ่งเขาสามารถที่จะจัดพื้นที่ส่วนกลางออกมาได้เยอะอย่าง signature อันนึงของปริญสิริก็คือเขาจะให้ถนนโครงการมาค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับถนนโครงการของที่เนี่ยจะกว้าง สิบแปด เมตร สิบหก เมตร แล้วก็ สิบสอง เมตรครับซึ่งมันมีความสำคัญมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนไปว่าโครงการนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทาวน์โฮมดังนั้นถ้าถนนโครงการมันกว้างเนี่ยโอกาสที่ลูกบ้านเนี่ยเอารถมาจอดตามถนนของโครงการหรือตามหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะไม่รบกวนกันและกันจนเป็นปัญหาระยะยาวให้กับลูกบ้านต้องมาบริหารจัดการครับ signature อีกอย่างหนึ่งของตัวปริญสิริก็คือพื้นที่สีเขียวที่โครงการเนี่ยพื้นที่ของถนนเนี่ยข้างๆเนี่ยเขาจะใส่พื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้มาไว้ด้วยซึ่งต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยจะเป็นไม้ดอกนะครับอย่างที่โครงการนี้จะเป็นชงโคซึ่งในระยะยาวมันจะให้ดอกสีม่วงๆแล้วก็จะมีพื้นที่สีเขียวอยู่รายรอบโครงการที่ริมถนนด้วยเพราะบ้านส่วนใหญ่ของที่นี่อย่างที่ผมบอกทุกคนไปมันเป็นทาวน์โฮมนะครับทาวน์โฮมส่วนใหญ่เขาไม่ได้ปลูกต้นไม้กันเขาไม่มีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ใหญ่ ถ้าเราไม่ทำพื้นที่สำหรับให้ต้นไม้เนี่ยเขาอยู่รายรอบบ้านบ้าง พื้นที่ของโครงการน่ะมันจะดูแห้งแล้งมากเลยครับพอมันมีต้นไม้อยู่ริมถนนข้างๆหรือรอบๆบ้านเราเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่สีเขียวเนี่ยมันกระจายเข้าไปยังกลุ่มตัวบ้านที่ลูกบ้านอยู่ด้วยมันก็จะมีความร่มรื่นมากกว่าโครงการที่ไม่มีต้นไม้ลักษณะแบบนี้ครับ ความที่โครงการนี้มันเป็นโครงการที่ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะจัดสรรพื้นที่ส่วนกลางมาได้เยอะพื้นที่สวนส่วนกลางของปริญสิริเนี่ยเขาจะจัดสวนออกมาแบบมีความเข้าใจเรื่องของต้นไม้กับเรื่องของสวนมาก พื้นที่เนี่ยมันจะเป็น Open Space ที่รับแดดเยอะดังนั้นหญ้าที่เขาใช้จะเป็นหญ้านวลน้อยอันนี้จะดูแลรักษาง่ายเพราะว่ามันชอบแดดพอโดนแดดจะจัดเนี่ยหญ้ามันจะไม่ฟูสูงขึ้นจนเกินไปนะครับส่วนต้นไม้เนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นให้ดอกเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งพวกนี้เวลาเขาปลูกเนี่ยเขาจะปลูกบนเนินเพื่อให้การดูแลรักษาต้นไม้ในระยะยาวมันทำได้ง่ายเพราะน้ำมันจะไม่ท่วมในขณะที่ตัวสวนเนี่ยจะมีความแปลกไปจากสวนปกติทั่วไป เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มีพื้นที่สำหรับเด็ก เล่นใช้งานได้อย่างจริงจังนะครับ จะมีพื้นที่สำหรับวางเทมโบลีน สาม อัน ให้เด็กเข้าไปกระโดดเล่น แล้วก็มีพื้นที่รายรอบให้เด็กเขาเล่นกันได้ ในขณะที่พื้นที่ทางด้านนี้เขาจะทำเป็นพื้นที่สำหรับเด็กอีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันครับ จุดเด่นอันนึงของการออกแบบสวนของพื้นที่ตรงนี้คือการให้ความสำคัญกับเด็กกับต้นไม้เยอะครับ คือต้นไม้เนี่ยเลือกใช้ต้นไม้ใหญ่ฟอร์มสวยๆ แล้วก็ให้ดอกแล้วเนี่ยเขายังมีต้นไม้ประธานที่เป็นต้นไม้หลักของตัวหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็ทำเป็นลิงลาวหรือทำเป็นบ้านต้นไม้ทำเป็นพื้นที่ให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะมาเดินเล่นรอบๆ แล้วก็สัมผัสต้นไม้ได้แบบใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาทำเป็นพื้นที่แบบพื้นที่ทางเดินบันไดอ่ะวนรอบตัวต้นไม้เหมือนกับเป็นบ้านต้นไม้แหละ แล้วก็วันไหนที่อากาศดีๆ แดดไม่ร้อนจนเกินไปเนี่ยเด็กๆสามารถที่จะขึ้นมาเดินเล่นยังพื้นที่ด้านบนตรงนี้ได้ด้วยครับ เพราะว่าเขาทำเป็นลานอเนกประสงค์อยู่ด้านบนมองเห็นเรือนยอดของต้นไม้ แล้วก็เป็นพื้นที่มุมสูงด้านบนที่เราสามารถที่จะเห็นเรือนยอดของต้นไม้ โดยรวมของสวนส่วนกลางตรงนี้ได้ด้วยครับ คลับเฮาส์ของที่นี่จะอยู่ติดกับสวนที่เป็นพื้นที่ที่ผมพาทุกคนไปดูมาเมื่อกี้นะครับเขาจะมีพื้นที่จอดรถสำหรับให้ visitor หรือให้ลูกบ้านเวลาขับรถมาใช้งานจอดรถได้ แล้วก็จะมีทางลาดสำหรับจูงรถเข็นขึ้นมาได้ด้วยนะครับ พื้นที่การออกแบบของคลับเฮาส์ของเขาเนี่ยชั้นล่างเลยเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เป็น Open Space พื้นที่ภายนอกเขาทำเป็นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำจะเป็นสระระบบเกลือ ขนาดความกว้างประมาณ เจ็ดจุดหก เมตร ความยาวประมาณ ยี่สิบสามจุดหก เมตรว่ายออกกำลังกายได้เต็มที่วันเสาร์วันอาทิตย์หรือเวลาตอนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆเด็กๆหรือลูกหลานเราสามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเขามีสระเด็กแยกด้วยแล้วก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นลายล้อมสระให้เราสามารถนั่งเล่นหรือดูแลเด็กในพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยครับพื้นที่ด้านล่างทางโซนนี้ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ยังเป็นสำนักงานขายอยู่แต่เมื่อเขาขายโครงการเสร็จปิดโครงการตรงนี้จะกลายเป็นพื้นที่ที่ลูกบ้านสามารถที่จะมานั่งพบปะเจอกันหรือรับรองแขกนอกบ้านที่ตรงนี้ได้นะครับหรือเวลาเราพาเด็กๆมาว่ายน้ำเราก็สามารถที่จะนั่งอยู่ที่ล็อบบี้ตรงนี้แล้วก็ดูเด็กจากภายในห้องแอร์เราได้ด้วยครับ พื้นที่ชั้นสองของตัวคลับเฮาส์เนี่ยเขาเตรียมพื้นที่เป็น kids room สำหรับเด็กเล็กนะครับตรงนี้สำหรับเด็กๆที่ยังแบบอายุแบบขวบหนึ่งสองขวบสามขวบเนี่ยเขายังมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ติดแอร์ที่ชั้นสองของตัวคลับเฮาส์เนี่ยให้เด็กสามารถที่จะมาเล่นกันตรงนี้ได้จะมีอุปกรณ์การเล่นของเด็กทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิงจริงพื้นที่ตรงนี้รับเด็กได้ประมาณห้าคนสิบคนนี่คือสบายๆเลยครับ ส่วนพื้นที่ชั้นสองของคลับเฮาส์อีกด้านหนึ่งตรงข้ามกับส่วนของห้องเด็กนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องฟิตเนส ซึ่งห้องฟิตเนสเขาก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายวางอยู่ประมาณเท่าที่เราเห็น จริงๆ ห้องนี้ขึ้นมาออกกำลังกายกันสัก ห้า คน หก คนได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ วิธีการจัดวางของเขาก็คือว่าพวกของ cardio ที่ใช้งานนานๆเนี่ยเขาก็จะ facing ออกไปด้านนอก ให้เห็นพื้นที่สีเขียวเห็นพื้นที่เปิดโล่งบ้าง ส่วนพวก weight training พวกแรงต่างที่ใช้แรงก็จะวางชิดผนังทางด้านในครับ อีกหนึ่ง signature ที่สำคัญของปริญสิริเวลาเขาพัฒนาโครงการก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยหรือเรื่องของ Security นั่นเองครับ คือ Security ของที่เนี่ยเวลาใครมาดูโครงการจะรู้สึกว่าเขาเข้มงวดมาก เขาเข้มงวดตั้งแต่ป้อมหน้าเลยครับ ก็คือป้อมหน้ารอพอจะมีรอพอดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว เวลารถผ่านเขาออกต้องแลกบัตรแล้วต้องแจ้งด้วยครับว่าไปที่ไหนมีตาประทับให้มันเด็ดขาดชัดเจนไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครๆก็มั่วเข้ามาได้ ในขณะที่ลูกบ้านทั่วไปเวลาขับรถเข้าออกจะมีระบบ Easy Pass ขับมาใกล้ๆประตูมันเปิดอัตโนมัติครับ โครงการมีรั้วรอบขอบชิดทั้งหมดในโครงการเลยนะครับ แล้วก็จะมีรปภตระเวนดูเรื่องของความปลอดภัยในหมู่บ้านอย่างเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ ทาวน์โฮมของที่นี่จะมีสาม type สามแบบนะครับ แบบแรกตัวเล็กสุดจะชื่อสาระครับ ตัวสาระเนี่ยจะเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้า เมตรครับ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ ขนาดของพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรครับ อยู่บนที่ดินเริ่มต้นอยู่ สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา ราคาเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ล้านบาทครับ ส่วน type กลางของเขาอ่ะชื่อว่าดาหลานะครับ ตัวดาหลาเนี่ยจะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตรครับ แล้วก็เนื้อที่ดินของเขาจะเริ่มต้นที่ สิบเก้าจุดสอง ตารางวา ในขณะที่ตัวบ้านจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรครับ ราคาเริ่มต้นของตัวดาหลาอยู่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทครับ ทุกคนครับทาวน์โฮมของที่เนี่ยจะถือเป็นซีรีส์ใหม่ของตัวฟอเร่ที่ทางปริญสิริเขาพัฒนามานะครับ อย่าง type ที่ผมจะพาทุกคนมาดูเนี่ยถือว่าเป็น type ที่มีหน้ากว้างกว้างมากนะครับสำหรับทาวน์โฮมทั่วไป ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ เจ็ดจุดห้า เมตรครับเขาจัดออกมาอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา นี่ที่ดินเริ่มต้นนะครับ พื้นที่บ้านอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร เป็นทาวน์โฮมสองชั้น เช่นเดียวกับทุกๆ type นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก และความหน้ากว้างของทาวน์โฮม type นี้ทำให้สามารถที่จะจัดฟังก์ชันทั้งข้างนอกและภายในบ้านได้ไม่ซ้ำกับทาวน์โฮมทั่วไปครับ เดี๋ยวผมค่อยพาทุกคนมาดูครับ พื้นที่จอดรถของที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่จอดรถสองคันตามมาตรฐานปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีพื้นที่ด้านข้าง ซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อีก พื้นที่ด้านข้างตรงนี้แล้วแต่เราเลยว่าเราจะทำอะไร จริงๆเขาออกแบบมาให้เราทำสวนครับ ซึ่งตรงนี้สวนที่เราทำเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่ได้จริงจังเลยนะ เป็นต้นไม้ประธานอยู่หน้าบ้านเหมือนพวกบ้านเดี่ยวอะไรต่างๆพวกนั้นเลย ในขณะที่ก็ยังมีพื้นที่เหลือพอที่ให้จอดจักรยานจอดมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่ทำสวนครัวเล็กๆไว้ที่หน้าบ้านนี้ก็ยังได้ด้วยนะครับที่จอดรถของที่นี่เขาจะลงเข็มไว้ให้เรียบร้อยนะครับโดยเสาเข็มของที่นี่จะเป็นเสาเข็มที่ลงเท่ากับความยาวของเสาเข็มตัวบ้านเลยดังนั้นเรื่องของการทรุดอะไรต่างๆมันจะทรุดในอัตราที่เท่าๆกันนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของการแคลก ส่วนบ้านตัวอย่าง type นี้เขาจะเป็นบ้านตัวอย่างที่ทำออกมาแล้วมันเป็นแปลงมุมพอดีดังนั้นเนี่ยพื้นที่แปลงมุมเนี่ยเราสามารถที่จะจัดสวนแบบที่ทางโครงการจัดไว้ให้ดูได้เลยคือด้านหน้าตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นสวนประดับให้มันสวยงามส่วนพื้นที่ด้านข้างก็ยังได้แสงแดดแบบเต็มๆดังนั้นเราสามารถที่จะทำเป็นสวนครัวแบบที่เขาจัดไว้ก็ได้ครับปลูกพวกพริกพวกโหระพาพวกกะเพราขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆเราจัดได้เต็มที่ในพื้นที่ตรงนี้เลยกลายเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆสำหรับบ้านเราเวลามาหยิบมาเด็ดผักอะไรไปใช้ก็หยิบเด็ดผักออร์แกนิกจากตรงนี้ได้ครับ เข้ามาดูด้านในบ้านตัวอย่างก่อนต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าบ้านของที่นี่ก็เหมือนโครงการอื่นๆทั่วๆไปคือบ้าน standard ขายแบบบ้านเปล่าครับ แต่บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดตกแต่งให้เราดูเป็นไอเดียว่าอะไรควรจะวางไว้ตรงไหนนะครับแล้วพอวางพวกโซฟาเตียงนู่นนี่นั่นแล้วเราจะได้เห็น dimension หรือมิติของการใช้งานจริงๆว่าพอวางแล้วเนี่ยเราควรจะเลือกโซฟาไซส์ไหนที่มันใหญ่ที่มันเล็กกว่านี้ได้ไหมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบมาตรฐานปกติของการจัดบ้านตัวอย่างแต่เราไม่จำเป็นต้องก๊อปปี้ตามแบบเขาก็ได้เราจัดตามรสนิยมตามความชอบ ตามสิ่งที่เราอยากจะใช้ก็ได้นะครับจริงๆเข้ามาในบ้านเราอาจจะไม่ใส่เฟอร์นิเจอร์แบบเขาเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวบ้านตัวอย่างเนี่ยเวลาเดินเข้ามาเราจะเห็นว่าประตูที่เขาให้เนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนเปิดได้สองฝั่งนะครับซึ่งอันนี้มันจะช่วยเพิ่มแสงเข้ามาในบ้านทำให้บ้านดูโปร่งโล่งขึ้นเดินเข้ามาจะเจอพื้นที่ส่วนที่เป็น living area เป็นพื้นที่รับแขกนั่งเล่นดูทีวีซึ่งก็จะวางโซฟานั่งได้แบบ สามสี่ คนแบบนี้ ผนังฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็วางทีวีได้ซึ่งทีวีเนี่ยระยะมันดูอยู่ประมาณสักสามเมตรกว่า หลายคนเนี่ยเวลาเดินเข้ามาจะรู้สึกว่าเอ้ยบ้านหลังนี้หน้ากว้างมัน เจ็ดจุดห้า ทำไมเดินเข้ามาจริงๆแล้วมันดูไม่กว้างเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เพราะว่าบ้านหลังนี้มันมีการออกแบบให้ซอยฟังก์ชันแยกพื้นที่แยกโซนการใช้งานกันครับเรียกว่าอารมณ์คล้ายๆกับบ้านเดี่ยวเลยซึ่งเราหาไม่ได้สำหรับทาวน์โฮมทั่วๆไปเพราะมันต้องเป็นทาวน์โฮมที่หน้ากว้างมากๆมันถึงจะจัดแบบนี้ได้ครับ ถัดจากพื้นที่ส่วนรับแขกนั่งเล่นดูทีวีก็จะเป็นพื้นที่ส่วนที่วางโต๊ะรับประทานอาหารเราจะเห็นว่าเขาวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งไว้ให้แล้วก็เลือกใช้เก้าอี้แบบที่เป็นเก้าอี้อเนกประสงค์เผื่อบางทีเราจะมานั่งทำงานที่โต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้จะได้รู้สึกว่ามันนั่งได้สบายๆหรือเราจะนอนกลิ้งเกือกเล่นบนเก้าอี้นี้ก็ยังพอจะทำได้โต๊ะรับประทานอาหารที่เขาวางไว้ให้ขนาดมันค่อนข้างพอดีฟิตกับพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันยังมี space ข้างๆหรือ space ด้านหลังความกว้างความยาวอีกนิดหน่อยพอให้เราจะยืดหยุ่นวางโต๊ะที่มันใหญ่หรือมันเล็กกว่านี้ได้ตามใจพอสมควรครับ บ้านหลังนี้มันจะแปลกครับ โซนทางด้านนี้จะเป็นโซนที่เป็น common area ที่ทุกคนใช้งานร่วมกัน หรือแขกไปใครมาจะเห็นพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย แต่โซนทางฝั่งนี้จะเริ่มเป็นโซนค่อนข้าง private สำหรับเจ้าของบ้านละ พื้นที่ตรงนี้เขาจะจัดออกมาค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียว โดยจะมี pantry สองชุดนะครับ pantry ชุดนี้เป็น pantry ชุดแรกที่เขาจัดวางเอาไว้สำหรับเป็น pantry อเนกประสงค์ ตรงนี้จะเป็นสำหรับวางของจุกจิก วางขนม วาง snack bar วางของใช้ในบ้าน และก็ทำเป็นพวกเครื่องชงกาแฟ ชงเครื่องดื่ม ทำอะไรเล็กๆน้อยๆกัน แต่ครัวอีกชุดหนึ่งอ่ะที่เป็นครัวหลักเลยเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้ครับ ซึ่งครัวทางด้านนี้ก็จะเป็นครัวขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่จริงๆเราสามารถที่จะทำครัวได้จริงจังเหมือนกัน วางเตา มีเครื่องดูดควัน มีอ่างล้างจานอยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้วางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้ พื้นที่ตรงนี้ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันโอเคมากเลยสำหรับบ้านหลังนี้ เนื่องมาจากว่า ถ้าครอบครัวเรามีสมาชิกไม่เยอะ และเราไม่ได้ทำครัวจริงจัง มีครัวแค่นี้พอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ทำครัวจริงจัง แล้วเราอยากจะใช้พื้นที่ครัวนี้ให้คุ้ม เราสามารถที่จะติดประตูกระจกเพิ่มที่ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ จะทำให้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นครัวปิดที่สมบูรณ์เลย ส่วนการเชื่อมโยงพื้นที่กับส่วนหลังบ้าน ตรงนี้จะมีประตู ซึ่งเป็นประตูกระจกฝ้าเขาติดไว้ให้ เวลาเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ เป็นลานซักล้างเหมือนกับบ้านทาวน์โฮมทั่วๆไปครับ แต่ที่มันพิเศษก็คือโครงการเนี่ยลงเข็มยาวเท่ากับตัวบ้านไว้ที่พื้นที่ด้านหลังบ้านได้ด้วย ดังนั้นเผื่อเราจะต่อเติมหรือทำนู่นทำนี่ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทรุด เหมือนโครงการที่ไม่ได้ลงเข็มเลยครับ และพื้นที่ตรงนี้พอมันมีความกว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร มันจะสามารถที่จะทำพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้จริงจังเลย เพราะทาวน์โฮมทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีถังเก็บน้ำอยู่ด้านหลังบ้าน ซึ่งมันกินพื้นที่ทำให้เวลามาต่อเติมหรือใช้พื้นที่หลังบ้านนะมันจะใช้พื้นที่ได้นิดเดียวเอง แต่พอบ้านหลังนี้มันเป็น เจ็ดจุดห้า เมตร พื้นที่วางถังเก็บน้ำและเครื่องปั๊มน้ำทางด้านนี้มันกินพื้นที่นิดเดียว เราจะเหลือสเปซสำหรับทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้อีกประมาณ หก เมตรสบายๆครับ โซนถัดมาคือพื้นที่ชั้นล่างทางด้านนี้ครับ พื้นที่ชั้นล่างทางด้านนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีบันไดขึ้นไปชั้นสองด้วย ซึ่งพื้นที่ใต้บันไดของที่นี่มันจะแปลก เพราะว่าพื้นที่ใต้บันไดของปกติทั่วๆไปเขาจะทำเป็นห้องเก็บของ ดังนั้นเขาก็จะไม่ได้เน้นอะไรมาก ใส่กระเบื้องธรรมดากั้นเป็นพื้นที่ให้มันเป็นพื้นที่เก็บของเก็บอะไรไป แต่ที่นี่เขาออกแบบมาให้เราสามารถที่จะใช้พื้นที่ห้องใต้บันไดให้มันเกิดประโยชน์ได้สำหรับคนที่มีเด็กเล็กๆ ตรงนี้กลายเป็นแบบเหมือนเคฟเหมือนถ้ำสำหรับให้เด็กเข้ามานั่งเล่น จัดเป็นพื้นที่วางตุ๊กตาวางของเล่นเด็กให้เด็กเข้ามานั่งเล่นตรงนี้ได้ หรือถ้าเราแบบมีหมามีแมวที่เราเลี้ยงเราไม่ได้มีเด็กแล้วอะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยงของเราได้ก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราอยากจะทำเป็นพื้นที่เก็บของแน่นอน ตรงนี้มันทำเป็นพื้นที่เก็บของเหมือนบ้านปกติทั่วไปได้อยู่แล้วครับ ที่ข้างล่างจะมีห้องน้ำอยู่ห้องนึงอยู่ทางด้านนี้ครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างมาตรฐานนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าของ American Standard มีโถสุขภัณฑ์ของ American Standard มีเคาน์เตอร์สำหรับวางพวกของใช้อะไรต่างๆ ตรงนี้มีกระจกติดมาให้เต็มบานนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ shower box เป็นพื้นที่ยืนอาบน้ำขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่มันยืนอาบน้ำได้จริงจังแน่นอน แล้วสามารถที่จะกั้นเป็นฉากกั้นอาบน้ำได้ด้วย แล้วก็อันนี้จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศออกไปด้านหลังครับ ห้องน้ำห้องนี้มันสำคัญ เพราะมันเป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่าง แล้วมันอาบน้ำได้จริงจัง ดังนั้นเนี่ยเวลาแขกไปใครมาหรือเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ชั้นล่าง แล้วเราอยากจะอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวหรือเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำที่ชั้นล่างนี้ได้ครับ ในขณะที่ห้องข้างล่างเนี่ยมันจะมีห้องอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องอเนกประสงค์ เมื่อมีห้องน้ำที่อาบน้ำได้อยู่ที่ชั้นล่างแล้ว ดังนั้นห้องอเนกประสงค์ตรงนี้มันจึงจัดเป็นห้องนอนได้ครับ ตัวห้องนี้เวลาจัดเป็นห้องนอนน่ะจะจัดได้ประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ทำเป็นห้องนอนได้จริงๆ ตรงนี้ก็จะวางเตียงสามฟุตครึ่งไว้ ตรงนี้ก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของอะไรต่างๆ ทีวีอ่ะจะติดทีวีจอเล็กๆที่ปลายเตียงก็ได้ แต่ระยะดูทีวีมันนิดเดียว ดังนั้นใส่ทีวีไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะครับ ตัวห้องนี้เขาออกแบบมาเป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งแล้วแต่เราว่าเราจะใช้ยังไง ถ้าเรามีผู้สูงอายุและอยากจะให้ท่านอยู่ชั้นล่าง โดยที่ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดไปชั้นบน ตรงนี้เวลาเราจัดจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะวางเตียงวางอะไรต่างๆทำเป็นห้องนอนเล็กๆได้จริงครับ หรือถ้าเรามีแขกไปใครมาเรื่อยๆ มีญาติมาเยี่ยมเรื่อยๆ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นกึ่งห้องอเนกประสงค์ กึ่งห้องรับรองแขกไปได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้งานห้องนี้ยังไง และขึ้นอยู่กับวิธีการเลือกเฟอร์นิเจอร์ของเรามาวางที่ห้องนี้ได้ด้วยครับ บันไดของที่นี่มันจะสูงกว่าปกตินิดนึง แล้วก็จะมีขั้นตรงชานพักอีกหนึ่งขั้น ที่เขาทำเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาต้องการหลีกเลี่ยงการทำเป็นขั้นบันไดสามเหลี่ยม เวลาเดินขึ้นเดินลงมันจะปลอดภัยกว่า กับอีกแบบหนึ่งก็คือมันจำเป็นเนื่องมาจากว่าบ้านที่นี่มันจะสูงกว่าทาวน์โฮมปกติทั่วไปนิดหน่อยนะครับทาวน์โฮมของที่นี่พื้นถึงฝ้าของแต่ละชั้นน่ะจะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร ซึ่งก็จะสูงกว่ามาตรฐานปกติที่เขาใช้กันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนครับ ชั้นสองของทาวน์โฮม type พลับพลึงนี้นะครับเขาจะมีห้องอยู่สามห้อง จะเป็นห้องนอนเล็กสองห้อง ซึ่งจะใช้ห้องน้ำร่วมกัน แล้วก็จะมีห้อง master bedroom อีกห้องหนึ่งอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ข้างบนเนี่ยเขาจะจัดออกมาคล้ายๆบ้านเดี่ยวเลยนะครับ โดยเขาจะมีห้องนอนเล็กอยู่ทางด้านนี้ ตัวห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กที่ได้พื้นที่เยอะกว่าห้องนอนเล็กอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะมี space เยอะหน่อย ตรงนี้ก็จะวางเป็นเตียงห้าฟุต มีพื้นที่หัวเตียงสำหรับวางพวกโต๊ะหัวเตียง ผนังด้านนี้สามารถที่จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้เต็มผนังเลย พื้นที่ปลายเตียงมีระยะมากพอที่เราจะใส่ทีวีจอใหญ่ได้ หรือจะทำเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ให้เด็กๆเขานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนหลังบ้าน ดังนั้นจะมีหน้าต่างเปิดออกไปด้านหลังบ้านทางด้านนี้ครับ ส่วนห้องนอนเล็กอีกห้องนึงจะอยู่ทางด้านนี้ครับ ตัวห้องนอนเล็กห้องนี้ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ขนาดมันพื้นที่ประมาณเท่าที่เห็นนี่เอง ตรงนี้ก็จะวางเตียงสามฟุตครึ่งไว้ ปลายเตียงเนี่ยทำเป็นตู้เสื้อผ้า พื้นที่ทางด้านนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ถ้าจำเป็นจริงเราสามารถที่จะบิ้วเป็นโต๊ะทำงานขนาดแคบๆ ให้เด็กเขาสามารถที่จะนั่งทำงานตรงนี้ได้ด้วยนะครับ หรือจะติดทีวีตรงผนังทางด้านนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาติดพวกอุปกรณ์อุปกรณ์สายเสยอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนห้องนี้มันแปลก ที่เราเห็นเนี่ยมันมีพื้นที่เท่านี้ใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันยืดหยุ่น เพราะว่าผนังส่วนตรงนี้ถ้าเรากรีดผนังตรงนี้ออกไป มันจะเจอพื้นที่อเนกประสงค์ ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆ อยู่เหนือบันได ซึ่งอันนั้นน่ะมันจะมีช่องส่งช่องแสงอะไรเรียบร้อยเลย ดังนั้นถ้าเรากรีดผนังตรงนี้แล้วจัดเตียงใหม่เอาเตียงไปไว้ทางด้านนู้น ห้องนี้มันจะกลายเป็นห้องที่มีพื้นที่เล็กๆ เว้าเข้าไปตรงส่วนของเหนือบันไดด้วย ซึ่งมันจะกลายเป็นพื้นที่พิเศษ ให้เด็กเขาสามารถที่จะนั่งทำงานทำนู่นทำนี่ได้ ก็จะกลายเป็นการเพิ่มพื้นที่นั่งทำงานเล็กๆ ให้กับห้องห้องนี้ได้ ซึ่งผม recommend ให้ทำครับ ห้องนอนเล็กสองห้องที่อยู่บนชั้นสองเนี่ยเขาจะไม่มีห้องน้ำในตัว แต่จะใช้ห้องน้ำร่วมกันทางด้านนี้ครับ ตัวห้องน้ำห้องนี้ก็จะแยกฟังก์ชันการใช้งานกัน ตรงนี้เขาจะออกแบบมาให้คนสองคนสามารถใช้งานห้องน้ำห้องนี้พร้อมกันได้ โดยที่ตรงนี้ไม่ต้องใส่ประตู แต่มาใส่ประตูที่ตรงนี้แทน ดังนั้นคนหนึ่งกำลังล้างหน้าล้างตาอยู่ตรงนี้แปรงฟันอยู่ อีกคนหนึ่งสามารถที่จะเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำได้ ดังนั้นเด็กสองคนที่อยู่ในพื้นที่ชั้นสองเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ห้องน้ำพร้อมๆกันในเวลาเร่งด่วนได้ครับ ส่วนห้อง Master Bedroom อยู่ทางด้านนี้ครับ ตัวห้อง Master Bedroom เนี่ยพอเดินเข้ามาปุ๊บจะเจอเตียงหกฟุตเขาวางไว้ตรงกลางห้องเลย หัวเตียงเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถที่จะบิ้วเป็นตู้หัวเตียงได้สองฝั่งเลยนะครับ ปลายเตียงเนี่ยมีระยะไม่มากนะครับ แต่เขาสามารถที่จะทำเป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางพวกของจุกจิกอะไรต่างๆ ติดทีวีแขวนผนังได้ ในความเป็นจริงถ้าเราซื้อบ้านหลังนี้นะครับ จริงๆตรงนี้เราไม่ควรจะทำเลยนะครับ ถ้าทำก็ควรจะทำแบบให้มันแคบลงมาหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นมาก แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีมันเนี่ย พื้นที่ตรงนี้มันจะดูโล่งดูเดินผ่านได้สะดวกกว่ามากครับ แล้วก็พื้นที่ทางด้านนี้เขาทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ จัดออกมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นอ่านหนังสืออะไรต่างๆ ในความเป็นจริงถ้าเราอยากจะทำเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำงานอเนกประสงค์ก็ได้นะครับทำเป็นโต๊ะทำงานจริงจังทำเป็นพื้นที่วางหนังสือนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงงทำงานอะไรต่างๆ เผื่อถ้าวันไหนเราอยากจะ work from home ไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก จะได้มีพื้นที่อเนกประสงค์ที่นั่งทำงานตรงนี้ได้ครับ ทุกคนห้องนี้มันจะมีพื้นที่แปลกๆอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือตัวบันไดนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นห้องเล็กๆแบบนี้ อยู่ในส่วนของพื้นที่ห้อง Master Bedroom ซึ่งห้องนี้เขาออกแบบมากับว่าจะทำเป็นห้องพระ สามารถที่จะวางหิ้งพระอะไรต่างๆได้ แต่ในความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกทุกคนไปว่า ผนังตรงนี้ มันอยู่ติดกับห้องนอนเล็กเมื่อกี้ที่เป็นห้องนอนเล็กๆไม่มีพื้นที่อะไรมากมายถ้าเรากรีดผนังตรงนี้ออกแล้วกั้นผนังตรงนี้ตรงนี้มันจะกลายเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ซึ่งเราสามารถที่จะทำโต๊ะทำงานตรงนี้ทำเก้าอี้นั่งทำงานให้เด็กเขาสามารถที่จะนั่งทำงานอยู่ในพื้นที่ที่รับแสงธรรมชาติได้ซึ่งมันดีกับห้องเล็กเมื่อกี้มากกว่าที่จะมาอยู่ในห้องนอน master bedroom ครับ บ้านหลังนี้ถึงจะเป็นทาวน์โฮมแต่เขาให้ความสำคัญกับการแยกโซนแยกฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างที่จะมาก พื้นที่ห้องนอนเนี่ยเขาต้องการให้มันโล่งๆเรียบๆส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห้องน้ำกับพื้นที่ห้องแต่งตัวเนี่ยเขาแยกโซนออกมาทางด้านนี้ครับบิวเป็นตู้เสื้อผ้าสองฝั่งซึ่งเก็บเสื้อผ้าได้เยอะพอสมควรถ้าเราอยากจะให้มันไม่รกเราสามารถที่จะกั้นเป็นประตูอีกชุดหนึ่งเปิดปิดได้จะได้กันแอร์ด้วยแถมจะได้มองไม่เห็นความรกของพื้นที่ที่เราเก็บเสื้อผ้าด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันจะดีกับการอยู่อาศัยมากกว่า ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนี้ครับตัวห้องน้ำค่อนข้างมาตรฐานนะครับมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ของ American Standard ตรงนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์วางของจุกจิกนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่เปิดระบายอากาศออกทางด้านหลังบ้านได้นะครับ พื้นที่อาบน้ำของเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเมื่อเทียบกับห้องน้ำห้องอื่นของบ้านหลังนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณเท่าที่เห็นนี้นะครับก็จะติดตัวฝักบัวตัวอุปกรณ์อาบน้ำอะไรต่างๆไว้ทางด้านนี้ครับ โอเคครับทุกคนก็ดูโครงการกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนี้นะครับ เอาเรื่องของทำเลก่อนโครงการนี้เป็นโครงการที่ไม่ได้ทำมาสำหรับทุกคนนะครับมันเป็นโครงการที่มีทำเลเฉพาะตัว เหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านพุทธมณฑลสายสี่สายห้าศาลายาตลาดดอนหวายหรือพุทธมณฑลแถวๆนี้ครับซึ่งโซนทางนี้มันจะเป็นโซนที่คนเขาใช้ชีวิตทำงานหรืออยู่อาศัยในย่านนี้เขาหาบ้านกันแบบนี้อยู่แล้วแต่ตัวทำเลของโครงการมันพิเศษนิดนึงมันอยู่ในซอยซึ่งสามารถทะลุออกได้สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือพุทธมณฑลสายห้าอีกฝั่งหนึ่งคือพุทธมณฑลสายสี่ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าหรือออกเมืองเรามีทางเลือกในการเดินทางสองเส้นทางหลักนะครับคือจะไปสายสี่ก็ได้สายห้าก็ได้ในขณะที่เวลาเราวิ่งเข้าหรือออกเมืองไปในถนนเส้นใหญ่กว่าเนี่ยมันจะมีถนนให้เราเลือกอยู่สองเส้นคือถนนบรมราชชนนีกับถนนเพชรเกษมดังนั้นเนี่ยการเดินทางด้วยรถเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกพอสมควรสำหรับคนที่อยู่บ้านในทำเลลักษณะแบบนี้ครับ อย่างไรก็ดีผมต้องบอกทุกคนนะครับว่าโครงการนี้ คนที่อยู่ที่นี่อาจจะต้องมีรถส่วนตัวครับคือรถส่วนตัวของผมผมไม่ได้หมายถึงรถกระบะหรือรถเก๋งนะครับอาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรืออาจจะเป็นรถจักรยานก็ได้สำหรับคนที่ขี่จักรยานคล่องๆและเก่งๆเพราะว่าทำเลเนี่ยมันอยู่ในซอยแถมตัวโครงการเนี่ยที่เป็นบ้านเนี่ยมันเป็นโครงการใหญ่ การเดินทางออกไปที่ปากซอย หรือการเดินทางไปที่ถนนหลักเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากถ้าเราไม่มีรถส่วนตัวนะครับ แต่เมื่อเราไปถึงถนนหลักแล้วเนี่ยการเรียกรถสาธารณะ หรือการเรียกรถแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะง่ายแล้วก็สะดวกมากครับในย่านนี้ ตัวโครงการเป็นโครงการปิดครับที่มีระบบรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีรั้วรอบขอบชิด ดังนั้นเนี่ยมันเหมาะกับคนที่มองหาบ้านโดยให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยในการอยู่อาศัย และความสบายใจเวลาตัวเราไปทำงานแล้วลูกหลานพ่อแม่เราอยู่ที่บ้าน เขาจะมีคนดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่เลือกโครงการนี้ก็คือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นที่สีเขียวมากครับ ซึ่งอันนี้เป็น signature ที่สำคัญของปริญสิริเลย ในทุกโครงการของปริญสิริเนี่ยเขาจะให้ต้นไม้ใหญ่ ให้ต้นไม้เยอะ ให้พื้นที่สีเขียวเยอะ กระทั่งเราไม่จำเป็นต้องปลูกต้นไม้ในบ้านเลย เราก็เดินออกมาจากบ้านเรา เราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวรายรอบโครงการเต็มไปหมดครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นจุดขายหลักของตัวโครงการทุกโครงการของปริญสิริอยู่แล้ว ส่วนตัวโครงการนี้มันจะพิเศษไปอีกแบบหนึ่ง เพราะมันเป็นโครงการที่ใหญ่มาก เขาเลยจัดพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นพื้นที่สีเขียวมาได้ใหญ่เป็นเงาตามตัวครับ และพื้นที่ส่วนกลางที่เขาจัดที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยไม่ใช่แค่ปูสนามหญ้าเอาต้นไม้มาวาง แต่เขาทำพื้นที่ในแต่ละโซนนะให้สมาชิกในแต่ละช่วงวัยของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้สามารถมาใช้ประโยชน์ได้มาสัมผัสธรรมชาติได้อย่างเช่น พื้นที่ลิงอลาวหรือบ้านรอบต้นไม้ที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เด็กผู้ใหญ่สามารถที่จะเข้ามานั่งเล่นด้วยกันอยู่ในพื้นที่กลางสวนส่วนกลางแบบนี้เลยครับ ส่วนตัวบ้านที่ผมพาทุกคนไปดูมันเป็นทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า เมตรครับ ซึ่งทาวน์โฮมหน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า เมตรอ่ะมันจะได้เปรียบมากในการจัดพื้นที่ในและนอกบ้าน พื้นที่หน้าบ้านจอดรถได้ สองถึงสาม คัน มีพื้นที่อเนกประสงค์ให้เราปลูกต้นไม้หรือทำงานอะไรต่างๆของเราได้นะครับ ส่วนพื้นที่หลังบ้านเนี่ยพอมัน เจ็ดจุดห้า เมตรเนี่ยหักพื้นที่ที่เราวางถังน้ำไปแล้วเนี่ยมันก็เหลือพื้นที่ หก เมตรสำหรับการใช้งานแบบเต็มพื้นที่อเนกประสงค์ได้จริงๆครับ ส่วนตัวบ้านเนี่ยเขาวางเข็มหน้าบ้านและหลังบ้านเท่ากับตัวบ้านด้วย ดังนั้นเรื่องของการต่อเติมพื้นที่หรือการใช้งานพื้นที่มันจะใช้งานได้จริง โดยไม่ต้องกลัวการทรุดที่แตกต่างกันครับ บ้านของที่นี่ตัวเล็กสุดเนี่ยเขาเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า ล้านบาทนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าราคาถูกมากสำหรับบ้านราคานี้ แต่จริงๆในโซนนี้ในพื้นที่ย่านนี้ราคา สองจุดสามเก้า ล้านบาท ไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุดนะครับ มันมีบ้านอื่นๆที่ราคาถูกกว่านี้ และปริญสิริเนี่ยเขาไม่ได้เน้นขายบ้านในราคาที่ถูกที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวบ้านที่เขาทำมาเนี่ยจะเน้นการออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายใน ซึ่งบ้านซีรีส์นี้เนี่ยเป็นซีรีส์ใหม่ที่เขาเพิ่งจะปรับการออกแบบพื้นที่ภายในใหม่ มันจะมีการใช้งานพื้นที่ภายในได้คุ้มค่ามากขึ้นครับ บ้านลักษณะแบบนี้มันเหมาะกับครอบครัวที่เพิ่งเริ่มต้นครับ ต้องการหาบ้านที่มันพอดีตัว ไม่เป็นภาระจนเกินไป และพอลูกหลานเราโตขึ้น พอตัวเราโตขึ้น มีรายได้มากขึ้น เราค่อยขยับขยายไปซื้อบ้านที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ แต่การที่บ้านอยู่ในโครงการที่มีพื้นที่ส่วนกลางแบบนี้ ถ้าเกิดว่าลูกบ้านช่วยกันดูแลดีๆ ในอนาคตบ้านของที่เนี่ยมันจะมี value ที่เพิ่มขึ้นตามความสวยงามของตัวต้นไม้ที่มันฟูเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลนะครับสำหรับพื้นที่ส่วนกลางแบบนี้ เพราะมูลค่าของตัวโครงการเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้น มันอาจจะทำให้ในอนาคตเนี่ยเราขายบ้านได้ราคาที่ดีขึ้น ให้เรามีกำลังที่จะไปซื้อบ้านที่มันใหญ่ขึ้นต่อไปในอนาคตครับ ซึ่งอันนี้ผมขอย้ำอีกทีนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวลูกบ้านทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลพื้นที่ส่วนกลาง ให้มันสวยและคงคุณค่าไปได้ในระยะยาวครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการหรืออยากจะดูรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปกด subscribe ได้ที่ช่อง YouTube Channel ของ Mister O หรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage Mister O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ